บทวิทยุรายการ จากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ 11 เดือนเมษายน พ.ศ. 2558 เรื่อง ปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 ในเรื่องย่อย ประสิทธิภาพของปุ๋ยชนิดต่างๆ บทวิทยุโดยวิทยวัฒน์ ยุทธโกษา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ นำมาเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีกระผม วิทยวัฒน์ ยุทธโกษา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษา ผู้ดำเนินรายการ และก่อนอื่นเลยนะครับ กระผมขอสวัสดีปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับครอบครัว คนที่กลับบ้านตามภูมิลำเนา ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ และวันนี้นะครับ กระผมมีผลงานวิจัยที่เป็นความรู้ในเรื่องของปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อมมาฝากครับ เป็นผลงานของศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.อำนาจ สุวรรณฤทธิ์ ภาควิชาปัตตภีวิทยา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาคปัตตภีวิทยาคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประธานสภาข้าราชการมก.รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และอุปนายกสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย เกษียณอายุราชการในตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 11 หลังเกษียณอายุราชการจึงได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณ และกับการวิจัยในครั้งนี้ ท่านจึงได้ค้นคว้ารวบรวมข้อมูลผลการวิจัยในเรื่องปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม และวันนี้นะครับก็เป็นตอนที่ 3 ในเรื่องของประสิทธิภาพของปุ๋ยชนิดต่างๆครับ ผู้ฟังครับ หากเราต้องการเพิ่มผลผลิตพืชชนิดเดียวกันที่ปลูกในดินเดียวกันในปริมาณที่เท่ากันนะครับ แต่ใช้ปุ๋ยที่ต่างชนิดกัน จะพบว่าเราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยแต่ละชนิดในปริมาณที่ไม่เท่ากันครับ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งให้เข้าใจง่ายๆว่า ปุ๋ยในแต่ละชนิดมีประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตที่ไม่เท่ากันนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ ปุ๋ยที่ต่างชนิดกันมักมีราคาต่อหน่วยไม่เท่ากัน ความแตกต่างกันในด้านประสิทธิภาพของปุ๋ยและราคาต่อหน่วยของปุ๋ย อาจมีผลเป็นอย่างมากกับจำนวนเงินกำไรที่จะได้จากการใช้ปุ๋ย ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ หากปุ๋ยกอจำนวน 100 กิโลกรัม ต่อไร่ครับ สามารถเพิ่มผลผลิตเมล็ดข้าวโพดได้ 600 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งคิดเป็นเมล็ดข้าวโพดที่เพิ่ม เป็นมูลค่า 1,200 บาท แต่ปุ๋ยขอนะครับจำนวน 100 กิโลกรัม ซึ่งเป็นจำนวนที่เท่ากัน สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวโพดได้ 700 กิโลกรัม ซึ่งคิดเป็นมูลค่าข้าวโพดที่เพิ่มมาคือ 1,400 บาท หากปุ๋ยกอและปุ๋ยขอจำนวน 100 กิโลกรัม มีราคา 1,000 บาทเท่ากันนะครับ การใช้ปุ๋ยขอก็จะให้กำไรมากกว่าปุ๋ยกอ แต่ถ้าหากปุ๋ยกอมีราคา 1,000 บาทต่อปุ๋ย 100 กิโลกรัม และปุ๋ยขอมีราคา 1,400 บาทต่อปุ๋ย 100 กิโลกรัม การใช้ปุ๋ยกอก็จะได้กำไรมากกว่าการใช้ปุ๋ยขอนั่นเองครับ ก็ฟังครับเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับประกอบการพิจารณาในการเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยจะเสนอประสิทธิภาพของปุ๋ยจากผลการวิจัยค้นคว้าวิจัยที่ทำในประเทศไทย โดยอาศัยปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยหลักในการเปรียบเทียบครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ปุ๋ยประเภทแรกนะครับ ที่กระผมจะพูดถึงนั่นก็คือปุ๋ยพืชสดครับ และจะมาฟังประสิทธิภาพของปุ๋ยพืชสดกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ปุ๋ยพืชสดนะครับ คือปุ๋ยที่ได้จากการปลูกพืชแล้วไถกลบลงไปในดิน เพื่อให้มวลของพืชที่ไถกลบนั้นทำหน้าที่เป็นปุ๋ยนั่นเองครับ มวลของพืชที่ไถกลบนั้นนะครับ จะเน่าเปื่อยทำให้ธาตุอาหารพืชในมวลของพืช ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในรูปอินทรีย์สาร และพืชก็จะดูดไม่ได้ จึงถูกเปลี่ยนเป็นธาตุอาหารในรูปของพืชที่ดูดได้ครับ พืชที่ใช้ปลูกเป็นปุ๋ยพืชสดจะนิยมใช้เป็นพืชตระกูลถั่วครับ เพราะพืชตระกูลถั่วมีปริมาณไนโตรเจนต่อหน่วยน้ำหนักมวลพืชแห้งสูงนะครับกว่าพืชที่ไม่ใช่พืชตระกูลถั่ว เมื่อไถกลบพืชตระกูลถั่วลงไปในดินจะมีไนโตรเจนในซากพืชเหลือจากที่จุลินทรีย์ต้องใช้ในการสร้างเนื้อหนังของมันและถูกปลดปล่อยในรูปของไนโตรเจนที่พืชนำไปใช้ได้ แต่เมื่อเราไถกลบพืชที่ไม่ใช่พืชตระกูลถั่วลงไปในดินไนโตรเจนในซากพืชนั้นมีไม่พอกับการต้องการของจุลินทรีย์ในการสร้างเนื้อหนังของมัน และจุลินทรีย์ก็ต้องดูดไนโตรเจนที่มีอยู่ เดิมในดินไปใช้ในการสร้างเนื้อหนังของมันด้วย ซึ่งนั่นเองจะมีผลต่อการแย่งไนโตรเจนระหว่างพืชที่ปลูกหลังการไถกลบพืชปุ๋ยสด กับจุลินทรีย์ที่เข้าไปย่อยสลายซากพืชนั่นเองครับ พืชตระกูลถั่วต่างชนิดกันสามารถสร้างน้ำหนักแห้งในการปลูกแต่ละฤดูปลูกได้มากน้อยต่างกันครับ นอกจากนั้นนะครับพืชตระกูลถั่ว แต่ละชนิดยังมีไนโตรเจนต่อหน่วยน้ำหนักแห้งที่ไม่เท่ากันอีกด้วย และการปลูกพืชตระกูลถั่วในแต่ละสภาพแวดล้อมยังทำให้พืชมีน้ำหนักมวลต่อไร่และปริมาณไนโตรเจนในมวลพืช ได้แตกต่างกัน ทำให้ปุ๋ยพืชสดจากถั่วต่างชนิดกันและปลูกในสภาพที่แตกต่างกันมีประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตของพืชที่ได้รับ เป็นปุ๋ยพืชสดนั้นแตกต่างกันครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามาฟังประสิทธิภาพของตอสังพืชที่นำมาไถกลบครับ ประสิทธิภาพของตอซังที่นำมาจากพืชที่ไถกลบตอซังนะครับนั่นก็คือเป็นพืชที่เหลืออยู่ในพื้นที่ปลูกพืชหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วตัวอย่างเช่นกรณีการปลูกข้าวโพดเมื่อเก็บฝักข้าวโพดไปแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ในแปลงซึ่งประกอบด้วยลำต้นใบดอกตัวผู้และเปลือกฝักรวมเรียกว่าตอสังข้าวโพดครับ ก็ฟังครับตอสังพืชนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักได้ ซึ่งเป็นการทำให้ตอสังเน่าเปื่อยลงจนมีลักษณะคล้ายดิน อย่างไรก็ตามนะครับหากไถกลบตอสังพืชลงไปในดินจะมีผลที่คล้ายคลึงกับการใส่ปุ๋ยหมักครับ นอกจากนั้นนะครับการ ไถกลบตอสังจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อย กว่าการนำซากพืชไปหมัก เพราะต้องใช้แรงงานในการตัดรวบรวมและขนส่งตอซังเพื่อนำไปกองทำปุ๋ยหมักซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นข้อดีในการลดต้นทุนของเกษตรกรได้ต่อมานะครับเรามาฟังประสิทธิภาพของปุ๋ยชีวภาพกันนะครับปุ๋ยชีวภาพที่ได้นะครับมีการศึกษาวิจัยถึงขั้นที่สามารถใช้ผลการวิจัยเพื่อประเมินประสิทธิภาพของปุ๋ยได้ในปัจจุบันได้แก่ไรโซเบียม แหนแดง สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่อย่างอิสระ และเชื้อราเอไมคอไรซา มาฟังตัวแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือไรโซเบียม เป็นแบคทีเรียที่อาศัยในปมรากพืชตระกูลถั่ว และทำการตรึงไนโตรเจนร่วมกับพืชตระกูลถั่ว ให้กับพืชตระกูลถั่ว จะสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตของถั่วได้มากน้อย เพียงขึ้นอยู่กับปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชซึ่งรวมถึงปริมาณไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์ต่อพืชที่อยู่ในดิน ปริมาณธาตุอาหารที่นอกเหนือไปจากไนโตรเจนในดิน และปริมาณของไรโซเบียมที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วครับ แหนแดงนะครับ เป็นเฟิร์นที่เจริญเติบโตลอยอยู่บนผิวน้ำ สามารถตรึงไนโตรเจนได้โดยการตรึงร่วมกับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ในโพรงใต้ใบของแหนแดง จึงได้นำแหนแดงมาใช้เป็นปุ๋ยพืชสดให้กับข้าวที่ปลูกในนา น้ำขังเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้แก่ดิน โดยปลูกแหนแดงก่อนจะปลูกข้าวแล้วก็ไถกลบแหนแดงในช่วงเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวครับ เมื่อแหนแดงเน่าเปื่อย ลงก็จะปลดปล่อยไนโตรเจนและธาตุอาหารอื่นๆ ออกมาในรูป ของสารอนินทรีย์ให้แก่ข้าวเปรียบเทียบได้กับการปลูกพืชตระกูลถั่วเป็นปุ๋ยพืชสดสำหรับพืชดินดอนครับ มาต่อกันที่สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่อย่างอิสระกันนะครับ หลายชนิดในตระกูลต่างๆสามารถตรึงไนโตรเจนได้ทำให้ได้รับความสนใจทำการวิจัยเพื่อนำมาปลูกในระบบการปลูกพืชเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้แก่พืชที่ปลูกครับ ประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตพืชของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของสาหร่ายเองครับ เพราะสาหร่ายที่ต่างสายพันธุ์กันแม้จะขึ้นอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันจะเจริญเติบโตได้มากน้อยต่างกัน และมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนได้มากน้อยที่ต่างกัน นอกจากนั้นนะครับยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวกับดิน สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวกับดินที่สำคัญได้แก่ปริมาณไนโตรเจนในดิน และปริมาณธาตุอาหารต่างๆในดิน ผลของสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวกับดินต่อการตรึงไนโตรเจนของสาหร่ายเป็นไปในทำนองเดียวกันกับกรณีแหนแดง ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่อย่างอิสระมักขึ้นได้ดีในน้ำหรือบนผิวดินที่แฉะสามารถเพิ่มผลผลิตของพืชที่ปลูกโดยมันจะปลดปล่อยไนโตรเจนที่ตรึงได้ส่วนหนึ่งออกมาจากตัวมันทำให้พืชที่ปลูกได้รับไนโตรเจนมากขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ฟังและสุดท้ายนะครับก็คือเชื้อราเอไมคอไรซา จะช่วยเพิ่มผลผลิตของพืชได้มากน้อยเพียงใด นอกจากจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเชื้อรา เอไมคอไรซาเองแล้ว ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชอื่นๆ บทบาทหลักของเชื้อราเอไมคอไรซา ในการช่วยเพิ่มผลผลิตของพืชนั่นก็คือ การช่วยให้พืชดูดธาตุอาหารโดยเฉพาะฟอสฟอรัสได้มากขึ้น การทำให้พืชอาจทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นทนต่อความแล้ง ทนเค็ม ทนโรคบางชนิด และทนต่อความหนาวมากขึ้น ผลงานวิจัยได้แสดงว่าหากดินมีปริมาณฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ต่อพืชในปริมาณที่สูง จะทำให้เชื้อราเอไมคอไรซาเพิ่มผลผลิตของพืชได้น้อยลง ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาฟังประสิทธิภาพของน้ำหมักชีวภาพกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ประสิทธิภาพของน้ำหมักชีวภาพ เป็นสารที่เกษตรกรจำนวนมากให้ความสนใจนำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตพืช โดยมีแนวคิดที่จะนำมาใช้เพื่อแทนหรือลดปริมาณปุ๋ยเคมีที่จะต้องใช้ในการผลิตพืช น้ำหมักชีวภาพมีปริมาณธาตุอาหารพืชต่ำเกินที่จะ เป็นปุ๋ยหรือสารที่ให้อาหารพืชแทนปุ๋ยทางดินได้นะครับ เพราะจะต้องใช้เป็นจำนวนมากจึงจะให้แร่ธาตุได้มากนะครับ เท่ากับธาตุอาหารที่ให้ในรูปของปุ๋ยทางดินโดยทั่วไป อย่างไรก็ตามนะครับ น้ำหนักชีวภาพมีสารอื่นๆที่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่สำคัญที่จะให้เห็นข้อดีของน้ำหมักชีวภาพในเกษตรกรบางราย แต่ไม่พบชัดเจนในบางรายครับ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพของสาร EM ซึ่งสาร EM นะครับ เป็นสารหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเหมือนกัน รวมไปถึงนักวิชาการบางท่าน แนะนำให้เกษตรกรได้ใช้ในการเพิ่มผลผลิตพืช วิธีหนึ่งที่ผู้ผลิตสารนี้แนะนำให้ใช้ในการเพิ่มผลผลิตพืช โดยการใช้สาร EM ผสมกับน้ำนะครับ ราดลงในดินที่ใช้ในการปลูกพืช โดยอ้างว่าสารนี้ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ชนิดต่างๆมากมาย ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ามาฟังประสิทธิภาพของปุ๋ยทางใบกันนะครับ ประสิทธิภาพของปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยที่ผสมกับน้ำพ่นไปบนใบและส่วนต่างๆที่อยู่เหนือดินของพืชนะครับ เพื่อให้ธาตุอาหารแก่พืช เราจะเรียกว่าปุ๋ยทางใบครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ มีข้อดีคือให้ธาตุอาหารแก่พืชได้เร็ว เพราะพืชจะสามารถดูดเข้าไปใช้ในส่วนต่างๆของพืชได้ในระยะเวลาอันสั้น หลังจากให้ปุ๋ยนั้นครับ ซึ่งผิดกับปุ๋ยที่ให้ทางดินนะครับซึ่งแน่นอนปุ๋ยจะต้องซึมเข้าไปหารากหรือรากพืชที่จะงอกไปหาปุ๋ยเอง และเมื่อรากพืชดูดไปแล้วนะครับ ธาตุอาหารจะต้องเคลื่อนย้ายไปในส่วนต่างๆของพืช ทำให้กินเวลานานกว่าที่ปุ๋ยที่ให้ทางดินจะไปถึงส่วนต่างๆของพืช แต่การให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็มีข้อเสียที่สำคัญอยู่เหมือนกันครับ นั่นก็คือการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งนะครับทำให้ช่วยเพิ่มธาตุอาหารแก่พืชได้น้อย ทั้งนี้เพราะการให้ปุ๋ยทางใบจะต้องผสมปุ๋ยกับน้ำนั่นก็คือการใส่ปุ๋ยที่น้อยลงนั่นเองครับ เพราะถ้าเราใส่ปุ๋ย ไปมากๆนะครับ ก็จะทำให้ใบของพืชเกิดอาการใบไหม้ได้ครับ หากต้องการใส่ปุ๋ยทางใบให้เพียงพอต่อความต้องการของพืชนั้น ก็ให้ใส่หลายๆครั้งจะเป็นการดีกว่าครับแต่ก็จะทำให้มีค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยที่มากกว่า และการใส่ปุ๋ยทางดินนั่นเองครับคุณผู้ฟัง สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่บุคคลทั่วไปเกษตรกรและนักวิชาการ ให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับผลของปุ๋ยแต่ละชนิดในแง่ของการเกษตรและในแง่ของสิ่งแวดล้อม เพื่อสามารถตัดสินใจอย่างถูกต้องว่าควรจะใช้ปุ๋ยชนิดใด จึงจะสามารถ เหมาะสมนะครับ ทั้งในแง่ต้นทุนการผลิตพืชและในแง่ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดครับ ผู้ฟังครับสัปดาห์หน้ากระผมจะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆ มาฝากผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน.ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับหากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการ จากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน. 1077 ปตฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไมตรี รักสามัคคีกันทั่วฟ้า เที่ยวที่ดำรง องค์พิรุณนาคา ชาติรักจริงจริงหัวใจ